และในวันที่ 5 นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ หากเราใช้งานเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรที่จะเก็บไว้ให้เรียบร้อย อย่างเช่น เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ไม้ถูพื้น เราอาจจะทำที่แขวนไว้ก็ได้นะคะ ที่สำคัญที่คุณครูบอกไปแล้วก็คือ ไม้กวาดนะคะ ไม่สามารถโดนน้ำได้ เพราะจะทำให้ไม้กวาดนั้นไม่สามารถใช้งานได้อีกเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราควรเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ภายในห้องครัว เราก็ควรที่จะมีตู้เก็บของ เก็บภาชนะต่างๆ ให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเองค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำสวน หลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรที่จะหยอดน้ำมัน เพื่อป้องกันสนิม ที่จะมาเกาะตามอุปกรณ์ในการทำสวนของเรานะคะลูก เครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างก็เช่นกันนะคะเด็กๆ และควรเก็บไว้ภายในห้องเก็บของ หรือที่ที่มิดชิด เพื่อป้องกันอันตรายจากการเดินชนเครื่องมือเครื่องใช้ และอาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้เครื่องมือเครื่องใช้ครบทั้ง 5 วันแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูอยากจะฝากกับเด็กๆทุกๆคน ให้หมั่นทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก ภาษาอังกฤษ และการนับเลขต่างๆนะคะ การทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอก็จะทำให้เราจำได้ และเมื่อถึงวันที่เปิดเรียน เราก็จะไม่ลืม สู้ๆนะคะ เด็กๆทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ